สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanokporn Netlampoo นะคะ วันนี้จะมานำเสนอสื่อทำมือที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะมีกระดาษสีนะคะ ดิฉันใช้ทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็คือสีเหลืองและสีม่วง อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ไม้บรรทัด กบเหลาดินสอ ยางลบ ดินสอ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือคัตเตอร์ กรรไกร และสีตกแต่งค่ะ สื่อทำมือที่ดิฉันได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ คือ Pop up สมุดเล่มเล็กค่ะ จะมีรูปร่างคล้ายกับสมุดนะคะ และดิฉันได้ทำเกี่ยวกับเรื่องธงชาติประเทศจีนค่ะ ภายในนะคะ พอเปิดขึ้นมาจะเจอรูปธงประเทศจีนนะคะ และมีเนื้อหาเกี่ยวกับธงชาติประเทศจีน เป็นภาษาจีนและภาษาไทยค่ะ ส่วนเนื้อหาด้านในนะคะ จะอธิบายเกี่ยวกับดาว 5 แฉกของประเทศจีนนะคะ ว่ามันมีที่มาการปฏิวัติยังไง ส่วนดาว 5 แฉกนะคะ จะแทนความสมานฉันท์ความเป็นหนึ่งเดียวของชาวจีนนะคะ ส่วนดาว 5 แฉกที่ใหญ่ที่สุด เป็นตัวแทนของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะคะ และดาว 5 แฉกขนาดเล็กเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งหมดค่ะ และดิฉันขอจบการนำเสนอ Pop up สมุดเล่มเล็กเกี่ยวกับธงชาติประเทศจีนเล่มนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ